สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย FC ช่องเสี่ยบอยหมูสดสุขุสุคนนะครับเนาะมื้อนี้เสี่ยบอยหมูสดอยู่ทางบ้านจำปาดงเนาะครับเนาะมื้อนี้เสี่ยบอยหมูสดมาถ่ายบ้านนะครับเนาะบ้านนอกดาวน์ก็คือบ้านทรงไทยนี่แหละครับเนาะหลังปูนตั้งแต่ก่อนๆที่เสี่ยบอยหมูสด ไปถ่ายให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งเทื่อนึงนะครับเนาะเทื่อแรกๆพุ่นละอ่ะมื้อนี้สิมาถ่ายซ้ำอีกเทื่อนึงนะครับเนาะให้พี่น้อง FC ได้เรียบร้อยแล้วครับบ้านหลังนี้นะครับเนาะตั้งอยู่ที่บ้านจำปาดงนะครับเนาะมื้อนี้ช่องเสี่ยบอยหมูสดก็มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับเนาะพุ่นละโอ้ หลังจากที่ได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะพุ่นละ เป็นจังไดครับไปเข้าไปเบิ่งครับ แต่ว่าประตูยังเข้าไปข้างในบ่ได้นะครับเนาะเดี๋ยวกระทายบรรยากาศรอบนอกให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมกันซะก่อนนะครับเนาะอันนี้ก็ปู ครับครับ อันนี้ก็เป็นทางขึ้นนะครับเนาะพุ่นละ โอ้ยแสดงว่าทางขึ้นอยู่บางนี้ครับนี่พุ่นละ พุ่นละโอ้ ครับ อันนี้ก็ขึ้นมาแล้วครับ บันไดทางขึ้นบางนี้ครับพุ่นละ ขึ้นไปขึ้นไปก็อยู่เทิงๆนี่แหละครับเนาะเป็นยังไงก็ขออนุญาตขึ้นมาเด้อครับเด้อเอามาถ่ายพี่น้อง FC เบิ่งถ่ายทางนอกนี่แหละครับ นะ นี่ครับถ่ายพี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมกันเนาะเพิ่นก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะข้างหน้านี่ก็สิเป็นระเบียงครับ โอ้เป็นระเบียงหมองนางโอ้เป็นเคาน์เตอร์บ่เคาน์เตอร์เฮ็ดหยังเนาะนี่เนาะ เอาเป็นจังไดก็ถ่ายพี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมกันเนาะพุ่นนะโอ้อันนี้เป็นระเบียงรอบนอกนะครับเนาะมีฝ้าพร้อมป้อยงามครับพุ่นละ นะครับถ่ายพี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับเนาะข้างในนี่ก็ นะครับเอา โอ้งามขนาดครับ อันนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้านะครับประตูโถงใหญ่นะครับนะเปิดประตูป้าเข้าไปก็เป็นห้องนอนเลยนะครับเนาะเป็นยังไงกันนี่นะครับ ประตูทางเข้าเนาะ นี่ ครับบรรยากาศนะครับเนาะอ่ะเป็นยังไงก็สิไปถ่ายข้างนอกให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ นะครับ โอ้ข้างล่างนี่ก็สามารถเอารถยนต์จอดเข้าไปใต้ถุนได้นะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นใต้ถุนครับ โอ้นี่ครับอันนี้เป็น ถ้าแม่นบ้านนอกบ้านเฮาเอิ้นก็เอิ้นตารางเฮือนครับ ภาษาลาวเอิ้นตารางเพราะว่า <laughs> ตารางเฮือนเนาะครับถอยรถเข้าไปจอดได้ครับข้างล่างนี่นะครับเนาะเอาเป็นอย่างไรก็ได้ถ่ายบรรยากาศ ให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมกันนะครับเนาะเอาเดี๋ยวย่างถ่ายพี่น้อง FC เบิ่งครับ ครับ โอ้สวยครับพูดนะ ครับข้างนอกนะครับเนาะอันนี้ก็คือทางขึ้นเนาะนี่เด้ อันนี้เป็นระเบียงครับเป็นซ่านนั่งเล่นอ่ะว่าง่ายๆก็ได้ นี่ครับ โอ้งามขนาดครับเอ้าข้างหลังก็มีทางขึ้นอีกหนึ่งทางเนาะครับเนาะเอาเป็นยังไงมาถ่ายพี่น้อง FC ไปเบิ่งชมครับเนาะ พูดนะโอ้ข้างหลังก็มีอีก อันนี้เป็นข้างหลังครับข้างหลังก็มีทางขึ้นพร้อม โอ้ งาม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 ครับ เหมือนกับบ้านทรงไทยถ้าอยู่บ้านหลังนี้ต้องแต่งใส่ชุดไทยครับอยู่โอ้จักสิคักครับ เหมาะกับถ่ายรูปเนาะครับเนาะใส่ชุด ไทยแล้วมาถ่ายรูปใส่กับเฮือนหลังนี้โอ้งามคักครับ โอ้ สงสัยสิเป็น ทางลงหลังบ้านระเบียง ระเบียงหลังบ้านท่านหลังบ้าน มีทางขึ้นทางลงพร้อมพุ้นนะ โอ้คักครับพุ้นนะ โอ้ยงามครับทาสีแล้ว งามบัดนี้โอ้เอาเป็นจังไดมาจังไดนะครับเดี๋ยวมาถ่ายให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมกันนะครับเนาะ สงสัยบางนี้จะเป็นห้องน้ำครับห้องน้ำ ตอนที่ผมมาถ่ายที่แรกแรกเพิ่นเฮ็ดบ่ได้แล้วครับบางนี้เป็นห้องน้ำเพิ่นว่า เอานี่นะครับอ้อมข้างอ้อมหลังพี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับเนาะ โอ้งามงามจ้ะ ข้างๆเนาะนี่ครับเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็ทาสีโอ้ ลงสแลกลงอย่างงามแล้วบัดนี้ตอนนั้นมามันยังด่างอยู่เนาะเพิ่นว่าเดี๋ยวลองพื้นก่อนทาแล้วจังมาทายเพิ่นว่าผมก็ได้ มื้อนี้ก็บังเอิญครับมาซื้อตำบักหุ่งครับมาซื้อร้านส้มตำทางหน้านี่ครับเนาะร้านส้มตำสายเดียวนะครับเนาะผมก็เลยเอ๋อสำซาหาส้มตำกันมาทายอันนี้ให้พี่น้อง FC เบิ่งก่อนเนาะสะดอกว่า นะครับงามๆครับพุ่นนะ เอาเป็นจังไดมาจังไดครับ ให้พี่น้อง FC มาเบิ่งมาชมกันนะครับเนาะพุ่นนะใต้ตารางใต้ถุนนี่สามารถรถยนต์ขี่เขาได้ครับ สูงอยู่ประมาณเกือบ2 เมตรพอแล้วครับ2 เมตรกว่าพอแล้วครับ2 เมตร 50นะครับ รถยนต์จอดได้เนาะอันนี้ครับ งามครับ โอ้ เอาเป็นจังไดมาจังไดนะครับนี่ก็คือบรรยากาศนะครับเนาะนี่ครับทางเฮือนหลังนี้เบิ่งแต่ว่าทางหลังนี่บรรยากาศอ้อมข้างอ้อมเอวเขาก็สิเป็นจนที่แล้วครับ ข้างหลังก็สิเป็นผู้เป็นสวนเข้าไปอีกครับผู้ใด ยาวไปอีกข้างหลังเนาะครับเนาะเพิ่นก็อาจสิยังบ่เฮ็ดบ้านได้แล้วนะครับเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดบ้านซะก่อนเพิ่นอาจจะมาบูรณะต่อเติมใหม่เนาะครับเนาะใส่ข้างล่างเลย ลาดคอนกรีตหรือสิปูกระเบื้องจังไดก็บ่ฮู้นะครับเนาะอันนี้ก็แค่มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับเนาะ เอาเป็นจังไดมาจังไดครับโอ้สวยครับเป็นจังไดก็ขออนุญาตเจ้าของบ้านเด้อถ้าเพิ่นได้เบิ่งคลิปนี้ก็ได้ <laughs> อยู่ทางเมืองนอกเมืองนาครับเจ้าของบ้านเพิ่นก็ได้ เป็นจังไดเนี่ยแหละครับถ่ายพี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมกันครับ โอ้บันไดทางขึ้นมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขั้นครับ ครับบันไดทางขึ้น โอ้สงสัยสิเป็นหลังบ้านครับสิเป็น บันไดทาง ลง ไปสวนบ่แต่เฮ็ดสวนอยู่หลังบ้านก็สิลงบันไดนี่ล่ะผมว่า นี่แหละครับบันไดหลังบ้านอ่ะเราไปดูข้างหน้ากันครับ นี่ครับ ข้างนอกนะครับเนาะบ้านหลังนี้ก็ติด ตรงข้ามกับถนนใหญ่เลยครับ ร้านส้มตำกับโยพุ่นครับผมมาสั่งส้มตำไว้แล้วก็เลยโอ้ยางมาถ่ายพี่น้อง FC เบิ่งก่อนนะสะดอกว่า นี่แหละครับ แบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อย นะครับบ้านหลังนี้ก็ 100% แล้ว ยังเหลือแต่การบูรณะเนาะหรือต่อเติมข้างล่างปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงาม นี่แหละครับก็คือบรรยากาศบ้านทรงไทยนะครับเนาะทางบ้านจำปาดงนะครับเนาะ เพิ่นก็เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะเพิ่นก็ได้มาถ่ายอัปเดตล่าสุดให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมกันนะครับเนาะ นี่ครับ สวยสดงดงามนะครับเนาะ เป็นจังไดกะนี่แหละครับบ้านทรงไทยทางบ้านจำปาดงนะครับเนาะ เป็นอย่างไรก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับเนาะ นะครับสวยสดงดงามมีหยังงามๆช่องเสี่ยบอยหมูสดกะอดคิดฮอดพี่น้อง FC บ่ได้ก็ต้องได้มาถ่ายให้เบิ่งคู่หม่องคู่เจนะครับเนาะ นะครับเป็นอย่างไรกะ ฝากไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ มาเอาส้มตำครับสงสัยสิตำแล้วแล้วล่ะหลังจากไปถ่ายบ้านทรงไทยให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมกันนะครับเนาะตำแล้วเราบอกป๊าดไม่หยังอันนี้ ทิพเข่าเจ้าบ่
เอาเงิน
<laughs> เจ้าใส่อีหยัง โอ้ของขลังครับของขลัง ทิพเข่าอย่างคือมันใหญ่กระเดียกกระดอแท้เลยนะโอ้ครับเอาตำเรียบร้อยแล้วใส่ตำซั่วเขาแล้วเราบอกเจ้าตำให้เราบอก แล้วอยู่นี่บอก
จ้า
สวัสดีครับร้านส้มตำ ทางบ้านจำปาดงครับฝากพี่น้อง FC ไว้ดูสนจิตสนใจมาผ่านมาให้มาแวะเวียนบอก
แวะมาส้มเด้อค่ะ
บ่โอ้ร้านส้มตำส้มตำยังก่อนนี่สายเดียว
สายเดียว
สายคือบ่เดียวหรอคู่มือนี่
น้องมันเหี่ยว ใส่เข้าไปมันลุกเบิด
บ่โอ้ตะกี้ใส่สายเดียวนะครับเนาะคู่มือใส่บ่ได้แล้วใส่สำหุงเอามาให้เบิ่งดูตำแล้วล่ะบ่ ใส่ป๊าดตำซั่ว ฟันจะแซ่บเด้อพูดอ่ะอ๋อ ตำแซ่บเอาโอเคครับใส่
ลูกค้ากิน
ลูกค้ากินว้าวสั่งว่าลูกค้ากินก็จะเกลี้ยงเบิดนะครับเนาะเอานี่แหละครับบ้านทรงไทยนะครับเนาะก็ตรงฟากตรงข้ามกันกับร้านส้มตำนะครับทางบ้านจำปาดงครับผมก็ได้ไปถ่ายพี่น้อง FC เบิ่งนะครับเนาะหลังจากที่รอส้มตำตำมั่วตำซั่วเพิ่นนะครับเนาะผมก็เลยไปถ่ายพี่น้อง FC เบิ่งนะครับเนาะนี่ละบ้านเพิ่นก็ ตรงข้ามครับอันทางไปบ้านกุลค่ำครับอันทางเส้นนี้ก็ไปทางอำเภอบ้านม่วงนะครับเนาะนี่แหละครับเอาร้านเพิ่นก็อยู่ถ้าเห็นสะพานอันนี้ก็แสดงว่าเห็นร้านส้มตำเพิ่นนะครับเนาะก็คือมองไปปู๊ดฝั่งตะวันออกก็คือ ก็เห็นเลยบ้านทรงไทยหลังนี้เนาะครับวันที่เท่าไหร่ครับวันที่ 10จะถึงนี่นะ
10จะถึง
โอ้10ที่จะถึงจะมีนางรำมารำอยู่นี่99 99คนหมดนะ
9 คน
โอ้99นางรำจะมารำอยู่ตรงไหนครับบงเดินนี่ปะครับ
เดินนี่ละ
วันที่10ที่ฮอดนี่นะ
ไฟมากก็มีโชคไฟบ่มากก็บ่มีโชค
โอ้99คนนางรำจะมารำอยู่นี่ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายได้ครับเด้อ ครับครับครับ นะครับเป็นจังไดมาจังไดเนาะครับเนาะบ้านทรงไทยเนาะครับเนาะทางบ้านจำปาดงนะครับเนาะเอาเป็นจังไดช่องเสี่ยบอยหมูสดกับมาถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเสี่ยบอยหมูสดด้วยนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอความสุขสวัสดีจงเป็นของพี่ของน้อง FC ช่องเสี่ยบอยหมูสดสุขุสุขคนนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ